ว่าใกล้ไป
น้องอิ่มครับน้องอิ่ม พี่บอกว่าพี่จะไปกินข้าวด้วยอ่ะพี่ขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งทำไมน้องอิ่มไม่รอพี่ล่ะครับ
ก็เห็นพี่เข้าห้องน้ำนานอิ่มก็คิดว่าพี่หาอะไรกินในห้องน้ำไปแล้ว
โอ้ยจะบ้าหรือไงตัวเธอในห้องน้ำไม่มีอะไรกินครับ
ก็พี่ว่าบอกว่าพี่ยมชอบไปคุยขยะในห้องน้ำกินค่ะ
โอ๊ย มึงสกัดกูเหรอ
กูสกัดอะไรกูไม่ได้จีบน้องเขาแล้ว
กูไม่เชื่อมึงหรอกขนาดตัวกูเองยังหวังในตัวน้องเขามีหรือมึงสองคนจะไม่หวังในตัวน้องเขาเหมือนกูอะ
โอ้ยพี่น้องครับกูขอสักทีหนึ่งกูเป็นคนคุยรู้เรื่องครับพี่น้องครับไม่ใช่น้องเขาไม่ชอบยังหน้าด้านจีบเขาอยู่ได้
เออ
หลบไปเลย เออไอ้บ้านี่น้องอิ่มครับ
ค่ะ
ผมว่าเป็นคนคุยรู้เรื่องไอ้วอกไอ้ยมเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องหรอกครับพี่น้องครับไม่เหมือนผม
มึงแหละนี่แน่ถ้ามึงไม่หวังน้องเขามึงจะพูดให้ตัวเองดูดีทำไม
ก็เผื่อน้องเขาแอบชอบกูอยู่อะไรอย่างงี้ป่ะพี่น้องครับเงียบเลยมึงอ่ะ น้องอิ่มครับถามจริงนะ พอจะมีใจให้ผมบ้างสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมพี่น้องครับ
โอ้ย นี่ไง นี่ไง
กูหยอกน้องเขาไหมล่ะ
มึงหยอกเขามึงหลบไปกูเนี่ยคนจริงนี่ อิ่มจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจมาคบกับพี่แน่นะ
อืม ไม่ค่ะ ไปกันดีกว่า
ไม่รักษาน้ำใจกูเลยอ่ะ
ตอบเสร็จแล้วไปเลยนี่กูขอร้องมึงสองคนเลยนะขอร้องจริงๆจากใจเลยนะมึงอย่าไปยุ่งกับน้องอิ่มเขาเลยลองเปิดโอกาสให้กูเนี่ยจีบน้องอิ่มสักตั้งดีกว่าเพื่อเขาใจอ่อนมาเป็นกิ๊กกับกู
ขนาดกูขอน้องเขาเป็นแฟนน้องเขายังไม่ยอมเลยแล้วเรื่องอะไรเขาจะลดตัวไปเป็นกิ๊กกับกิ้งก่าอย่างมึง
มึงว่ากูเป็นกิ้งก่าเลยเหรอ
โอ้โหตอนแรกกูจะบอกเป็นตัวด้วยแต่กูกลัวมันแรงไป
เฮ้ย เปรียบไปเลยไม่ต้องกลัวแรงครับพี่น้องครับสำหรับมันนะเฮียกว่าตัวเยอะพี่น้องครับ
ทำไม ได้เลยถ้างั้นคนอย่างมึงนะไม่ใช่ตัวสวนลุมด้วยนะมันสะอาดมึงต้องเป็นตัวคลองแสนแสบอยู่กับน้ำเน่าๆอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห เป็นตัวด้วยสกปรกด้วยสมเป็นตัวกูจริงๆ
ครับ สุดยอดโอ้ย
กูขอร้องละมึงอย่าไปยุ่งน้องอิ่มเลยนะ
เรื่องใครดีใครได้เว้ย
เปิดโอกาสให้กูเถอะ
อุ้ย อืม อืม
น่าเข้มจังวะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้โหมองหน้าด่าพ่อมึงขนาดเนี้ยไม่ใช่มึงไปทำลูกสาวเขาท้องแล้วหนีเข้ามาเหรอ
ปากอย่างนี้ละสิ ระวังฟันจะหล่ออีกรอบ
อุ้ย อุ้ยเขารู้ได้ยังไงว่าว่ากูเคยฟันหลออะ ฮะ
คุณคะ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นกับคุณ สองหอหนึ่งยอหนึ่งต่อ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ
อย่าว่าแต่ตกใจเลยครับ กูยังยืนงงอยู่เลยเนี่ยอะไรของแกวะ
เออ
สองหอหนึ่งยอ หนึ่งต่อคืออะไรวะ
นั่นเนี่ยพี่น้องครับนี่ไอ้วะมึงไม่คิดจะตามไปถามเขาหน่อยแล้วว่าไอ้สองหอหนึ่งยอหนึ่งตอเนี่ยเขาหมายถึงอะไร
ถ้าเขาอยากจะบอกเขาจะพูดเป็นอักษรย่อทำไมไอ้เตี้ย
เออมึงก็ถามอะไรงองอ
ใช่ไงกูงงไงกูถึงถามนี่ไง
กูไม่ได้หมายถึงงองอนี่งงงองอของกูคือโง่โง่
โอ้ สองหอ หนึ่งยอ หนึ่งตอด้วย คืออะไรวะ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด